ลูกเขาผมไม่ได้พาแบบไปให้ไปคนไปแจ้งไปเกิดลูกเขาตอนที่มาอยู่กับผมก็3-4 ขวบ
ข่มขืนลูกตัวเองทำไมถึงทำได้ไม่ใช่ลูกผมครับ
ปฏิเสธทุกอย่าง
ยังมีหน้าแจ๋นเสียงออกไปอีกฮะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแต่เจ้าหน้าที่มีพยานหลักฐานก็ดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
แต่เจ็บสุดน่าจะเป็นแม่นี่แหละนะ
เจ็บปวดมากนะ
คนที่ติดตามดูข่าวนะคะคุณผู้ชมช่วงหน้าหนุ่มๆระวังให้ดีหล่อสุดในกลุ่มเลยว่าพวกคุณอะ
ไม่อยาก
หน้าตาดีสุดเลยไหม
ก็พอตัว
งั้นโดนก่อนเลยโดนก่อนเลยเพราะว่าคู่อริบอกว่าหล่อดีนักใช่ไหมไล่ยิงกันเลยค่ะ
หล่อไม่ได้เหรอ
เหตุเนี่ยแค่นี้เลยอ่ะหล่อนักใช่ไหมหล่อสุดในกลุ่มใช่ไหมเอาไปเลยปะ
ขับรถกลับมาคนละเลนนะพี่มันก็ตะโกนถามผมว่าไอ้รูปหล่อเล่นเปล่าบอกว่าเล่นเมามันว่า จะเจอฟัน
สนุกกับโอริโอแบบใหม่ในสไตล์คุณ
คนเราเป็นหวัดได้ทั้งปี เมื่อเป็นหวัดดีคอเจน ตัวยาพาราเซตามอลและคลอเฟนิรามีนมาลีเอตบรรเทาหวัดน้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ภูมิแพ้ทางเดินหายใจ
ต้องอาเลนิกชนิดเม็ดอาเลนิกชนิดเม็ดมีตัวยาลาลาทาดีน
ภูมิแพ้ดูแลด้วยอเลนิกชนิดเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
อยากมีผิวดูอิ่มเด้งใน1ชั่วโมงไหม
L'Oreal Paris Revitalift Hyaluronic Acid เซรั่มยอดขายอันดับหนึ่งด้วย Micro Epidemic Hya เล็กกว่า 50 เท่า ผิวดูอิ่มเด้งใน 1 ชั่วโมง Revitalift Hyaluronic Acid เซรั่มดีกว่าที่เคย พร้อมแบบซองลองเลยจาก L'Oreal Paris
ทำไมคนมารักษาที่ศิริราชเยอะจัง
พวกเขาพร้อมให้แล้วก็พร้อมช่วยเหลือไง
แล้วต้องทำไงอ่ะอยากช่วยมั่ง
ก็ ช่วยบริจาคไง
ศิริราชพร้อมสร้างสังคมแห่งการแบ่งปันแค่พวกเราร่วมใจให้โอกาสที่ศิริราชมูลนิธิให้ทุกคนมีรอยยิ้มไปด้วยกัน
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา Hi-Q 1 Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน B12 เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า Hi-Q 1 Plus Super Gold
เขาว่าหวีหักเป็นลางร้าย จะทำให้ผมขาดร่วง แต่ย่าไม่กลัว เพราะย่าใช้แพนทีนสูตรปรับปรุงใหม่ผสานไมโครโปรวิตามิน 3 เท่า เพื่อผมเสียเปราะขาดร่วงดูลดลง 10 เท่า ผมแพนทีนสวยได้ไม่งอโชค
วันเกิดฉลองใหม่ปาร์ตี้ Birthday Cake ครั้งแรกของปาร์ตี้ที่คาราเมลผสาน rainbow ฟองกรุบกรุบ
เราก็เกิดอยากจะ หอม
หอมเย็น ปาร์ตี้ไอศครีมวานิลา ปาร์ตี้สองความอร่อยใหม่ ลองเลย
โชกุบุตสึฉลองอันดับ1 3 ปีซ้อน ลัคกี้อาริกาโตะแจกโชคลุ้นทริปไปญี่ปุ่นและอีกมากมาย รวมกว่า 3 ล้านบาท ส่งใบเสร็จผ่านไลน์โชกุบุตสึไทยแลนด์ถึง 31 กรกฎาคม 2567 โชกุบุตสึ
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟเที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟอยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้อยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี
กำลังจะซึ้งฝุ่น ต้องแอร์ Mitsubishi Electric Mr. Slim มี V Air Filter และ PM 2.5 Filter ช่วยกรองฝุ่น
เพราะเราใส่ใจทุกรายละเอียด
Mitsubishi Electric.
เลี้ยงลูกไม่มีสูตรสำเร็จเดียว สูตรให้คิดเอง สูตรให้ท้าทาย และนมสูตรเดียวที่กิมมั่นใจ Hi Q UHT DHA สูงขึ้น GOS LC4 2 เท่า กี้ว่าใช่ ลูกว่าชอบ
ถ้าคุณไอแบบมีเสมหะ มาบรรเทาอาการไอด้วยมิวเคลียร์เม็ดฟูละลายเสมหะที่มีตัวยาอะซิทิลซิสเตอีน 600 มิลลิกรัม ละลายน้ำได้เร็วช่วยละลายเสมหะและลดอาการไออย่างมีประสิทธิภาพมิวเคลียร์เม็ดฟูละลายเสมหะรสมะนาวบรรเทาอาการไอ
Mega We Care.
ซ่าเลยไหม เปิดเป๊ปซี่ ไปลองจังหวะซ่า ถ้าใจว่าใช่
ต้องซ่าเลยไหม Smart Heart Smart Heart คนสวยเงางามน่ารักถูกใจ Smart Heart สมองฉับไวหัวใจแข็งแรง Smart Heart
ความอร่อยดีๆ ต้อง Smart Heart
งานปาร์ตี้ธีมไหนดี ต้องเข้มข้นหน่อยละ กับ Moccona Trio Espresso เข้าถึง moment ได้เข้มข้น ฉบับอิตาเลียนเอสเปรสโซ เข้มข้นกับ moment ตรงหน้า Moccona Trio Espresso
แดดแรงก็ไม่กลัว
อยากออกไปสนุกข้างนอก แต่ไม่อยากทากันแดดเหนียวเหนอะหนะไม่ต้องกังวลแล้ว สูตรใหม่วาสลินกลูต้าไฮยา SPF 50 ผสานพลังกลูต้าไฮยาท้าลองเซรั่มกันแดดแตกตัวเป็นน้ำ เพื่อผิว glow ดูกระจ่างใสขั้นสุด ใหม่วาสลิน
หลายสิ่งที่ต้องทำเพียงตั้งใจกับมันให้ไวเลย
ด้วยไวตามิลที่มีมากกว่าโปรตีน กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้
ไปกินหม่าล่ากัน
ร้อนอย่างนี้เนี่ยนะ
ต้องหม่าล่าเย็นไง
หม่าล่าซารุราเมนกับเส้นเหนียวนุ่ม ในซอสซารุผสานน้ำมันหม่าล่า และหมูสับผัดหม่าล่า หอมเครื่องเทศ อร่อย เย็นสดชื่น เผ็ดสไตล์ญี่ปุ่นที่
อาจิบังราเมน
เพราะการเติบโตในทุกก้าวของลูก ต้องการสารอาหารที่มีประโยชน์ เสริมด้วยซิริลักจูเนียร์โจ๊กที่รวม 5 สารอาหารสำคัญ ประโยชน์ทุกคำ คิดว่าแข็งแรงแล้วใช่ไหม แล้วเหงือกและฟันคุณล่ะ แข็งแรงหรือเปล่า ใหม่ Colgate Total Plaque Release เทคโนโลยีที่เหนือชั้นของ Colgate ที่ผสานพลังอะมิโนโฟมและ zinc mineral ช่วยลดคราบพลัคได้ดีกว่าถึง 3 เท่า เพื่อให้เหงือกและฟันดูแข็งแรงยิ่งขึ้น ใหม่ Colgate Total Plaque Release
ผ้าขาวแยกผ้าทำไมผ้าขาวใหม่ Hygiene Expert Wash ที่ซักรวมได้ในครั้งเดียว ด้วยนวัตกรรมป้องกันสีผ้าตกใส่กัน สะอาด หอม กลิ่น Bouquet Fresh ชีวิตง่ายด้วยไฮยีน
ยาเอทิลแอลกอฮอล์ใช้ทำความสะอาดบาดแผลฆ่าเชื้อโรคแอลกอฮอล์แอลซอฟตราเสือดาวฉลากสีฟ้าอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สบู่เบนเน็ต C&E ผิวดูสว่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดยอดขายอันดับ 1 9 ปีซ้อน
7:56 นาทีกลับมาช่วงนี้ดูอุบัติเหตุสุดสลดใจในพื้นที่อุทัยธานีกันหน่อยนะครับเด็กนักเรียนมัธยมต้นเท่านั้นเองครับคุณผู้ชมชวนกันซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ขี่จะไปโรงเรียนด้วยกันฮะแต่จังหวะที่เพื่อนเนี่ยหันมาเหมือนจะส่งโทรศัพท์มือถือให้หันไปอีกทีรถพุ่งชนเสาไฟตาย1สาหัส1ครับ